ที่สุดเรื่องผิวกับนิพนธ์คลินิก อีกหนึ่งปัญหาของสาวน้อยสาวใหญ่คือสิวที่มักจะชอบบุกหน้า โดยเฉพาะวัยรุ่นที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน สิวมารักษากันแทบตายกว่าจะหาย แต่ยังไม่จบแค่นั้น รักษาสิวหายไปแล้ว ก็ยังทิ้งรอยดำรอยแดงไว้เป็นอนุสรณ์บนหน้า แถมยังรักษายากเสียด้วยกว่าจะหาย แต่ปัญหานี้จะไม่กวนใจสาวๆอีกต่อไป
ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ในการรักษารอยแผลเป็นนะฮะสิวแล้วก็หลุมสิวนะครับโดยที่เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราก็ใช้เลเซอร์เข้ามาช่วยในการรักษานะครับณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเลเซอร์หลายชนิดที่ใช้ในการเป็นเลเซอร์ที่เฉพาะโรคสำหรับในการรักษาสิวก็อย่างหนึ่งนะรอยแดงก็อย่างหนึ่งหลุมสิวก็อย่างหนึ่งจะมี เลเซอร์ที่ชื่อว่า Isolaz ที่ใช้ในการรักษาสิวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวอุดตันนะฮะปัจจุบันเนี่ยเราแทบไม่ต้องฉีดสิวหรือกดสิวให้เจ็บหรือว่าเป็นแผลอีกแล้วนะครับอย่างที่สองก็คือพวกรอยแดงที่เกิดจากสิวแล้วก็ใช้เลเซอร์ Vbeam นะซึ่งเป็นเลเซอร์ชั้นนำที่ใช้ในการรักษารอยแดงสิวยิงเพียงครั้งเดียวก็เห็นผลว่าจางลงนะครับส่วนอย่างสุดท้ายก็คือเป็นเลเซอร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาแผลเป็นนะฮะหลุมสิวหรือหลุมขนกว้างเป็นเลเซอร์ที่ใช้ในการกระตุ้นคอลลาเจนที่ช่วยทำให้หลุมสิวเต็มขึ้นเครื่องที่ชื่อว่า Ematrix นะเป็นเทคโนโลยีล่าสุดจากประเทศสหรัฐอเมริกาเหมือนกันได้ผลดีที่สุดณปัจจุบันครับ ผลข้างเคียงเนี่ยไม่มีครับเพราะว่าที่นี่เราใช้คุณหมอที่เป็นคุณหมอ เฉพาะทางผิวหนังเป็นคนควบคุมดูแลในการรักษาทุกขั้นตอนนะฮะแล้วก็มีทีมแพทย์นะทีมพยาบาลที่ช่วยดูแลนะฮะแล้วก็เครื่องมือทุกเครื่องเนี่ยนะเป็นเครื่องมือที่ผ่านอย.ทั้งของ ประเทศไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าการรักษาเนี่ยได้ผลดีแล้วก็ไร้ผลข้างเคียงอย่างแน่นอนครับ หลังการรักษาก็อาจจะต้องมา follow up กับคุณหมอนะเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากทำโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยการทำเลเซอร์ Vbeam เนี่ย ในการทำเนี่ยอาจจะต้องมาทำประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะสำหรับรอยแดงนะครับก็จะค่อยๆหายแล้วก็ดีขึ้นนะฮะส่วนตัว Isolaz เนี่ยเราสามารถมายิงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งได้นะครับประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งสิวก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็ค่อยๆหายไปนะอย่างสุดท้ายก็คือตัว Ematrix ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เวลารักษาเดือนละหนึ่งครั้งแต่หลังทำก็จะเป็นสะเก็ดขึ้นมานะประมาณสัก สี่ถึงห้า วันแล้วก็หลุดลอกนะคุณหมอก็จะค่อยๆนัดมาดูอย่างต่อเนื่องนะครับทำประมาณสักสามครั้งเนี่ยหลุมสิวก็จะตื้นแล้วก็เต็มขึ้นมาในที่สุดครับ
ที่สุดเรื่องผิวกับนิพนธ์คลินิก